เรื่องอะไรดีเอางานนี้ก่อน
ครับ
ครบรอบ birthday ยี่สิบห้าปีโออิชิครับผมก็ดีใจมากๆที่ได้มาวันนี้ครับ
เลยอาปีกอีชีครับผมเป็นไงบ้างกับงานวันนี้
แล้วก็เราก็เคยแบบทำงานกับโออิชิมาตั้งแต่เด็กๆแล้วคือเสาบ้านเราเนี่ยก็น่าจะเป็น
เสาโออิชิ
ใช่เป็นเสาโออิชิครับเราก็จะมีตาปั๊มปั๊มไว้ว่าใครให้เรามาใครให้เรามาแต่วันนี้เรามาโออิชิโออิชิให้เรามาครับ
ครับ
ครับ
อ่าอ่าความรู้สึกของเราที่มาได้ร่วมงานทั้งสอง
งานคำถามลูกค้า
ครับก็ดีใจครับ
ท่านเลย
แล้วก็เป็นเกียรติมาก ๆ ที่ได้มาร่วมงานครบรอบ ยี่สิบห้า ปีของโออิชินะครับ ก็ที่จริงเราสองคนเนี่ยทำงานกับโออิชิเนี่ยมานานมาก ๆ อย่างที่ปะปีบอกไปแล้วโออิชิก็
ครับ
จัดกิจกรรมดี ๆ ตลอดเลยที่ทำให้เราได้มาเจอแฟน ๆ แล้วก็แล้วก็ผลิตเอ่อเครื่องดื่มที่มีคุณภาพแล้วก็อร่อยมาด้วยให้ทุกคนได้กินกันเลย
ครับ ใช่ครับ
อ่าเราด้วยเป็นไงบ้าง
ครับผมก็ดีใจมากๆครับคือก็อย่างที่บอกไปเราเริ่มทำงานกับโออิชิมาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด แล้วครับ สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ หกปีที่ผ่านมาเราก็ทำงานกับโออิชิมาทุกๆปีนะครับก็ดีใจมากๆที่เขามาเล็งเห็นเราแล้วก็ใช้เราในการทำงานอะไรแบบนี้ครับแล้วก็เต็มที่แล้วก็มีอะไรที่ให้เราช่วยเหลือเราก็พร้อมจะช่วยเหลือทุกครั้งเลยครับ
ใช่ครับ
งั้นอยากให้อวยพรทั้งสองคนเลยนะอยากให้อวยพรโออิชิหน่อย
ครับ
ครับก็ขอให้โออิชินะครับเอ่อเฮงเฮงปังปังๆ แบบนี้ไปทุกๆ ปีนะครับ แล้วก็ขอให้ผลิตเครื่องดื่มที่มีคุณภาพอร่อยนะครับ ให้แก่ทุกคนในประเทศไทยแล้วก็โอ้ยเดี๋ยวนี้โออิชิเนี่ยไม่ใช่มีแค่ในประเทศไทยด้วยก็คือมีแบบว่า
มีแบบ ทั่วเอเชียเลย
ทั่วเอเชียเลยนะครับ ขอให้ปังๆ แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ
ครับผมก็ขอให้คือของดีอะครับอยู่มาได้ ยี่สิบห้า ปีแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าการที่จะไปต่อ สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบ ไม่ใช่เรื่องยากครับก็ดีใจด้วยนะครับที่วันนี้ครบรอบ ยี่สิบห้า ปีแล้วนะครับก็ผมจะรอ birthday ทุกๆปีนะครับแล้วก็อยากมาร่วมงานในทุกๆปีเหมือนกันนะครับผมอันนี้เหมือนขายงานตัวเองเลยขอบคุณครับ
เออโอเคอ่ะมา
โอเคครับ
ครับ
เมื่อกี้พูดถึงบ้านว่าเออเหมือนมาอยู่อยู่ที่มานานมันเป็นบ้าน
มีบ้าได้ยังครับ โอเค
เราสองคนกำลังทำบ้านนี่เหรอ
ใช่ครับ
เออเป็นไงคะ
เออเป็นไงบ้านบ้านเป็นไงบ้าง
ก็ตอนนี้ของออฟเนี่ย โครงสร้าง หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับก็ตอนนี้กำลังเอ่อขึ้นผนังครับ
หมายถึงว่าคือซื้อที่ใหม่ปลูกเองนะคะ
ซื้อที่ปลูกเองใช่ครับลงเสาทำนู่นทำนี่เลือกเหล็กคอนกรีตอะไรเงี้ยครับ
เออ ขัดลงลงรายละเอียด detail ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ใช่เพราะเรารู้สึกว่าเราอยากประหยัดครับถ้าเรารู้เยอะเราจะรู้สึกว่าอะไรมันถูกได้ก็ถูกไว้ก่อน
อย่าบอกพี่ว่าออกออกแบบบ้านเองด้วยนะ
ก็ไม่จางจางจางออกบ้านบ้านเองก็เบี้ยวไปเลยไม่ได้ครับ
ไม่แต่ว่าคือทำไมถึงเลือกทำเล
ตรงนั้นเหรอครับอ๋อเพราะว่าตรงนั้นเนี่ย
บ้านใหม่ใช่
ใกล้โรงเรียนครับ ใกล้โรงพยาบาลครับ
อ่าฮะ
แล้วก็เข้าออกได้สามทางก็เลยรู้สึก
อ่า
เออ
ว่าตรงนั้นเนี่ยมันมันสะดวกสบายดีครับ
คิดถึงอนาคตครอบครัวเลยเหรอใกล้โรงเรียนเนี่ย
แปลว่า ใช่กำลัง
ใช่ก็เผื่อไว้เลยเผื่อไว้หมดทุกอย่างเลยครับ เอาจริงๆก็มันก็ต้องดูไว้เพราะว่า
เออ
เราเราแบบ เราลงทุนอ่ะอ่าฮะเรา
อ่า
เออ
ก็อยากให้มันแบบดีที่สุดนะตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
ตอนนี้ก็คือ จะเสร็จประมาณเมื่อไหร่ยังไงคะ
โอ้ยยังไม่รู้เลยครับ
ตั้งเป้าไหมคะ
หกสิบเปอร์เซ็นต์
คิดว่าคาดว่ารวม interior แล้วเนี่ยน่าจะปลายปีหน้าครับ
บานปลายแน่นอน
อ่าฮะ อ่าฮะ
พี่พี่ออฟพี่ออฟรู้ใช่ไหมคะว่า
แล้วตอนแรก
อ่ารู้ว่าเราใช้ไปเท่าไหร่แล้ว
เวลาทำบ้านเออมันจะต้องแบบ
ใช่ครับ บ้านแค่ตัดโคครับก็บาน
อ่า
แค่นั้นเองครับก็
ตอนนี้ตอนนี้เรายังคุมได้ไหมเอ่อ
คุมได้ครับตอนนี้ยังคุมได้อยู่ครับคุมได้อยู่เพราะว่าเราเราได้ผู้รับเหมาที่ดีครับเออเราก็เลยรู้สึกว่าเราโชคดีมากที่เราไม่เคยมีปัญหาเรื่องนี้เลย
ค่าใช้จ่าย อ่าฮะ
แต่ตั้งเป้าไหมคะตั้งงบไว้ไหม
ใน ตั้งงบไว้ว่าทั้ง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 ที่ดินทั้งตัวบ้านเนี่ยประมาณเท่าไหร่ที่เราตั้งตัวเลขกลมๆไว้
คุมคุมไว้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 
เป็นหลัก
ยี่สิบ
สิบ
สามสิบห้าสิบ สี่สิบ
สี่สิบ โอ้ยแปลว่าคือตั้งใจว่าบ้านหลังนี้คือจะเป็นแบบ
บ้านของครอบครัว
เออเป็นแบบนี้ไปเลย
คิดว่าครับถ้าสมมติเสร็จแล้ว เอาแม่มาอยู่เอาอะไรมาอยู่อะไรเงี้ยครับก็เลยอยากให้มันเป็นแบบเออใหญ่ๆไว้ก่อนอะไรเงี้ยครับ
อ่า อ่า อย่างสไตล์ของบ้านนี่เป็นรูปแบบไหนครับ
ในเออ
อย่างเรานี่เราเป็นคนที่แบบไว้นี่อ่ะ
คือผมเรื่องเยอะใช่ไหมครับ
ใช่ไหม อ่ะใช่
บ้านให้ขาวๆโล่งๆเพราะว่าผมอยากให้มันแข็งแรงแล้วก็
เออ เออ
ได้เยอะ หมายความว่าเราจะไม่ built-in เยอะ เราจะซื้อมาใส่ซื้อมาใส่ซื้อมาใส่อะไร
อ่า แต่เราค่อนข้างเป็นคนที่มีหัวดีไซน์ไงในการอะไรอย่างเงี้ย
ครับก็ก็ก็ชอบครับ แต่ว่าบางทีเรารู้สึกว่าเราอยู่กับอะไรแล้ว
อ่า
เราเบื่อง่ายครับเออในพวกไอ้
เฟอร์นิเจอร์
เฟอร์นิเจอร์ต่างๆอะไรเงี้ยครับถ้าเราเบื่อเราแค่หยิบของแล้วเอาอันใหม่ใส่เอาเอาเอาอันใหม่ใส่
อ่า งั้นแสดงว่าคุยกับสถาปนิกนานสิว่าจะต้องเอาแบบนี้เผื่อมีการปรับเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย
ปีหนึ่งครับ ออกแบบปีหนึ่ง
คุยกับสถาปปีนึงเลยเหรอ
นานไหม
นาน
นาน
เราไม่มีเวลาให้เขาเรา
อ๋
เอ
ทำงานด้วยอะไรเงี้ยครับ
อ
อ
เออโอ้ย
อืม อ๋อแต่จริงๆนานนะคะเพราะว่าโดยปกติเขาจะแบบมีแบบว่า
ครับ แป๊บดงแป๊บเดียวอะไรเงี้ยมาแต่เราค่อยๆไปครับ
เออใช่ใช่
เพราะว่าเราก็เก็บเงินด้วยครับ
เออ
เออฮะเราไม่ได้รีบครับ นี่บ้านเสร็จเร็วนี่ไม่ได้ดีใจนะครับ
อ่ะ
เศร้าเหมือนกันเพราะว่าต้องรีบหาเงินครับ คนอื่นเนี่ยเขาอาจจะดีใจที่บ้านเสร็จเร็วใช่ไหมครับเขามีเงินครับ เราทำงานเราก็ต้องค่อย ๆ ไปอะไร
อ่ะ
เออ
พี่การยืนยิ้มเลยเนี่ยของพี่
อ่
ครับ
กันก็ทำ
า
คนนี้ดีกว่า
เหมือนกัน เออของยังไงของเราเนี่ยไม่ธรรมดาแล้วเราอะ
เนี่ย
ไม่เราเรื่อยๆครับ
อ่าเล็กๆกี่ร้อย
เออ ไม่แต่คนจะบอกว่าบ้านพี่กันจะต้องติดแกรมเหมือนพี่กันหรือเปล่า
เออใช่เออนั่นแหละ
ไม่กันไม่ได้ติดแกรมบ้านก็ไม่ได้ติดแกรมก็เรื่อยๆแต่กันเนี่ยซื้อเป็นเออโครงการไงก็เลยแบบว่าไม่ต้องไม่ต้องแบบปะปีที่ต้องต้องแบบว่าต้องดูนู่นดูนี่ดูนั่นเราก็มีเข้าแบบมาให้เขามาเช็คก่อนที่เราจะมอบบ้านอะไรเงี้ยแต่ว่าที่ต้องดูจริงๆก็น่าจะเป็น
อ่า
interior ข้างในอะไรเงี้ยหลายๆอย่าง
อ่าฮะ
เดี๋ยวเขาทำใหม่ทำข้างในใหม่นิดนึง
ใช่เพราะการต้องทำเพราะว่าตอนนี้มันเป็นบ้าน เป็นบ้านเปล่าใช่มันไม่มีอะไรเลยใช่
แต่ว่าคือวางไว้อะคะว่าอยากได้แบบสไตล์แบบ
สไตล์แบบไหน
มีครับก็ไปคุยกันมาสองรอบแล้วก็มีบ้างแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไปเรื่อยๆอยู่ครับไม่ได้รีบครับใช่ไม่รีบ
แต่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 การที่ขอคำยืนยันนี่จะยืนยันว่าเราไม่ได้ติดแกรม
ไม่ติดแกรมไม่ติดแกรม
<laughs> ไม่ใช่บ้านเรานี่แบบโอ้โหเข้าไปแบบ
ไม่ติดแกรม ไม่ไม่ติดแกรมใช่
เออแต่ตั้งงบไว้เท่าไหร่คะบ้านเรา เอาแล้วเอาแล้วเดี๋ยวนะ
แล้วเอาแล้วเอาแล้ว
บ้าน
เออ
บ้านอีกราคา
เอางี้เอางี้
เอางี้พี่พี่เอา
หนึ่ง
แพงกว่าผม
ว่า
เออ
ว้าว
ไม่บ้านมันบ้านมันมันอีกราคาหนึ่งแล้วก็ค่าออกแบบมันก็อีกราคาหนึ่งพอมารวมกันมันก็เลยอ๋อ
เดี๋ยวนะพี่การของพี่การเนี่ยเป็นแบบรูปร่างแล้ว
เป็นรูปร่างแล้วที่จริงถ้าเราไม่ซีเรียสมากนะครับสามารถเอาฟูกแล้วก็ติดแอร์แล้วเข้าไปอยู่ได้เลยติดผ้าม่าน แต่ว่าเรารู้สึกว่าเราทำบ้านเราครั้งหนึ่งอะ
เออ
แต่ก็มีฉุกคิดนะว่าพอเห็นราคาว่าเราต้องแบบว่า
ใช่
ออกแบบเท่าไหร่เราก็หรือว่าเราจะนอนแบบนี้ไปก็ได้
หรือว่าเราจะซื้อฟูกอะไรอย่างเงี้ย
เออเราจะซื้อฟูกแล้วเข้าไปอยู่ติดม่านติดแอร์แล้วเข้าไปอยู่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
แต่ย้ำว่าเราไม่รับแกลบ
ไม่ไม่ glam ไม่ glam
ย้ำอีกย้ำอีกที
ทุกคนทุกคนจะกล้า
ทุกคนเอาจริงๆมันไม่ glam เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูว่ามันจะเป็นยังไง
เออใช่
อ๋อยห้องห้องห้องเก็บของกันใหญ่มาก
ไม่ พี่สงสัยอย่างเดียวว่าระหว่างห้องนอนกับห้องห้องเสื้อผ้าไหนใหญ่กว่ากัน
เพราะว่าชั้นสามเนี่ยเป็นชั้นของกันหมดเลยมันก็จะมีแบบเป็นใช่เป็น
เอาแล้วเออ
เอาแล้ว
ได้ได้พูดคุยกับน้องสาวไหมคะว่าเอา
เออเรื่องออกแบบนู่นเนี่ยครับไม่พิมพ์ให้กันเลือกเลยครับใช่
เออว่า เออ ก็คือเลือกเสร็จสับกระบวนการทุกอย่าง
ใช่กันเลือกทุกอย่างใช่
แล้วกับป่าปีเราไม่ได้คุยกันบ้างไหม
ทำ
มีคุยบ้างมี
เรื่องบ้าน
เอา
ปรึกษากัน
นะความพร้อม
จริงๆตอนซื้อบ้านตอนแรกไม่ได้บอกปะปีด้วยแต่ปะปีอะไปคุยกับเออพี่ที่ค่าย
ใช่ คนเออพี่ที่บัญชีครับแล้วก็คุณบัญชี
ใช่บัญชีที่ค่ายเราก็รู้รู้ว่ากันอาจจะซื้อบ้านแล้วเขาก็เลยมาถามกันว่ากันซื้อบ้านเหรออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อ่าแล้วดูดีหรือยังดอกเบี้ยเท่าไหร่ธนาคารอะไรอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราก็ผ่านมาก่อนไงครับเราก็ทำเรื่องมาก่อนเราก็แบบเออดูดีๆเพราะว่าตอนนี้ดอกเบี้ยมันสูงเราก็อยากให้เขาได้ดอกเบี้ยที่ต่ำที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
แล้วแล้วเราเชื่อเขาไหมคะ
โอ้ยเขาเร็วกว่าผมเยอะ
อ่า
ผมตอนผมพูดปุ๊บเขากู้เสร็จแล้ว
อ่าแต่เหมือนบ้านเขาจะได้อยู่ก่อนเรานะเพราะเขาเออแค่แค่อินทีเรียอย่างเดียว
ใช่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 ครับดีแล้วดีแล้วครับให้เขาอยู่ก่อนดีแล้ว
มีปรึกษาปัญหาการสร้างบ้านบ้านกันไหมคะแบบว่ามาถกกัน
คือตอนนี้กันยังไม่ได้อยู่ในในช่วงที่เริ่มทำเขากำลังออกแบบเรื่อง interior อยู่
อ๋อ
แล้วผมเนี่ยก็ยังไม่ได้เริ่มต้น interior ก็เลยยังไม่ได้คุยกันตรงนี้เท่าไหร่แต่ว่าเราจะคุยกันแค่ตอนที่ที่เขาเริ่มซื้ออะไรอย่างเงี้ยครับมากกว่าว่าเอ้ยเป็นยังไงดีแล้วออกแบบราคานี้โอเคไหมต่อตารางเมตรเท่าไหร่โอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่
มีแบ่งพื้นที่แบบว่าเอ่อโซนของการของอะไรแบบรับเพื่อนมาเวลามาอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
ของผมมี
อ๋อมี
จริง
ส่วนเพื่อน
ของผมมี
เหรอ
ส่วนเราตอนรับเพื่อน
ใช่ใช่ใช่ผมมีห้องนอนคน
ให้ให้ใครปะคะ
แขกแขกแขกรับเชิญ
แขกแขก
แขกแขกแขก
อ่า
ต่างๆสองห้อง
อุ้ยสองห้องเลยเหรอ
ผมสองห้องเลยเหรอ
เพื่อนเยอะ
เออ
ไม่เอาจริงๆเราอะทำบ้านเพื่อให้คนมาหาเรา
เออ
เราไม่คนไม่ชอบออกจากบ้าน
อ่า
เออ
ถ้าสมมุติใครอยากเจอเรามาหาเราได้
ก็มาได้
ใช่
มีไหมคะเพราะเพราะการกับเพื่อน
รับแขกไหมบ้านนี้รับแขกไหม
แขกกันมีกันมีห้าห้องนอนนะครับแต่ว่ากัน
เยอะ โอ้
ไงล่ะเป็นไงล่ะ
อยู่
กันกัน
กันอยู่กันสามคนก็จะมีน้องพิมพ์คุณยายกันอะไรเงี้ย
เออ
แยกหมดเลยไหมแยกหมดเลยไหม
มันก็จะเหลือแยกหมดเลยทุกคนอะไรเงี้ยมันก็
อ๋อ
เออ
จะเหลือแต่ก็เดี๋ยวจะมีห้องห้องเพื่อนๆอะไรเงี้ยได้อยู่ใช่
ก็เหลือสองห้อง
ก็คือ
ปีนี้
มีวันนี้เพื่อนบ้านจะเสร็จเมื่อไหร่
เออปีนี้จะได้อยู่ไปของกันอ่ะ
เส ร็จเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวดูที่งานเลยครับว่ามัน
ดูที่งานคือดูที่งานอะไรงานอะไร
ก็หมายถึงว่าก็ที่งานไงถ้าเรามีงานไปเรื่อยมันก็ยิ่งแบบอ๋อ
อ๋อเร็วขึ้นเร็วขึ้น
เร็วขึ้นทุกอย่างมัน่
ใช
มันก็เลยจะแบบว่าออกแบบได้แบบเออเร็วขึ้นอะไรอย่าง
ใช่ครับ
คือตอนนี้ถ้าเห็นออฟ-กันออกงานเยอะหรือว่ารับอะไรเยอะ
เงี้ย
อย่าแปลกใจ
อย่าแปลกใจ
รู้สึกปะล่ะว่ามันสี่วันติดอ่ะ เออรู้สึกป่ะฉันยังรู้สึกเลย ใช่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 
ก็คือแต่รับได้อีกใช่ไหมคะ
ไม่มีปัญหาครับไม่มีปัญหา of course
เรื่อยๆครับ
สสปอนเรื่องบ้านจะเข้าก็ไม่ติดเนอะ
มาได้เลยครับมาได้เลยมาได้เลยครับ
กระเบื้องหลังคาอะไรมาได้หมด
อย่า
มาได้หมด
อะไรครับ
ตอนนี้ค่ะ
แอร์
interior ทุกอย่างตอนนี้ยังไม่ได้วางแผนเลยครับ
น้องกันล่ะคะ
พูดเลยพูดเลยพูด
ติดต่อเข้ามาได้เลยครับ
เออ โซลาร์เซลล์อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เปิด
แอร์
เปิดโอกาสได้หมด
เฟอร์นิเจอร์
เดี๋ยวจะทำคลิปให้อย่างดีเลย
เดี๋ยวลงเดี๋ยวลง TikTok ให้เลย
ไม่แผ่วเลยนะ
การ
ใช่ไหม
สุขภัณฑ์ในห้องน้ำก็แพงนะเราต้องขอแล้วแหละเออ
ตอนนี้ยังไม่รู้จะไปอึตรงไหนเลยครับ
อ่าอ่าทำอาหารทำอาหารทุกอย่างได้หมดเลย
ห้องครัวก็แพง
เข้าได้หมด
โอ้ยที่ดูดควันอยู่ตรงไหนนะ
อ่า
ครับผม ตายตายแล้วขอโทษทีครับขอโทษที
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โอ้ยชี้เลยพูดนิดเดียวเลยขอโทษครับ
โอ้ยชิคเข้าได้นะคะ
เข้าได้
ได้